ครับผมก็วันนี้แจ้งรายงานนะครับในพื้นที่นะครับเกิดการทำร้ายร่างกายและก็เสียชีวิตนะครับโดยผู้ที่เสียชีวิตนั้นอ่าเป็นบุคคลที่อ่าเขาไม่มีหลักแหล่งนะครับอ่าในพื้นที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่แต่ว่ามีจักรยานแต่ว่าอาศัยในการโบกรถเข้ามาในพื้นที่นะครับเพราะว่ามีเป็นคนรู้จักอ่าในพื้นที่ตรงนี้นะครับแต่เมื่อคืนนะครับอ่าประมาณตีสามนะครับ ผู้ที่ทำงานในใกล้เคียงตรงนี้เขาก็อ่าเข้ามาตรวจดูนะครับก็ไม่เจออะไรนะครับแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่าจะประมาณตีสามจนถึงช่วงเช้านะครับก็แสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยครับ
คือคนตายนี่เป็นคนเร่ร่อนเหรอครับ
อ่าเขามีหลักแหล่งอยู่นำอ่านอกพื้นที่ครับอ่าครับผม อยู่หนำอยู่หนำอยู่กระท่อมอ่าอยู่กระท่อมอาศัยอยู่ในกระท่อมแต่ว่าเขารู้จักอ่ากับทีมงานในพื้นที่เขาก็จะมาเที่ยวมาอะไรอ่าเป็นคนที่อ่า ไม่ ไม่ได้อ่ามีอาชีพมีอะไรอ่าเนี่ยครับก็มาที่นี่ก็ให้ตังค์ไปบ้างหนึ่งร้อยสองร้อยอ่าคนที่รู้จักให้นวดอ่าให้จับเส้นนะครับ ก็ด้วยความสงสารนะครับทุกคนก็สงสารแกนะครับแต่พอมาเจอเหตุการณ์อย่างนี้ก็ก็ก็เสียใจด้วยนะครับ แล้วก็เราจะสืบหาว่าใครนะครับที่มาทำร้ายแกนะครับโดยที่คนที่อ่าถ้าเกิดมองตรงๆแล้วก็ไม่ไม่สมประกอบเท่าไหร่นะครับอ่าโดยสภาพทั้งร่างกายและก็อ่าการเป็นอยู่นะครับก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยครับ